เนื่องจากรายรับไม่พอรายจ่าย แล้วยังมีภาระหนี้สินที่ต้องรับผิดชอบอยู่มากมาย ถ้าไม่ได้ถวายสิบลดแต่ถวายเล็กๆน้อยๆแทนอย่างนี้ได้ไหม เรื่องสิบลดเมื่อรายได้ไม่พอกับรายจ่ายที่ต้องจ่าย แล้วยังมีภาระหนี้สิน เป็นเรื่องที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะมีคนที่ปรารถนาอยากจะซื่อสัตย์กับพระเจ้าในการถวายแด่พระเจ้า แต่มันทำไม่ได้ทำไม่ได้เต็มที่ อย่างแรกผมอยากจะหนุนใจเราก่อนว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ดูที่จำนวนเงินว่ามากหรือน้อย แต่ดูที่ใจของเรา พระองค์ทอดพระเนตรจิตใจ พระคัมภีร์ไม่เคยสอนให้เรานำเงินมาถวายจนตัวเองและครอบครัวต้องพบกับความลำบากในสองโครินธ์บทที่แปด เพราะว่าถ้ามีความกระตือร้นอยู่แล้ว พระเจ้าก็จะทรงรับตามที่มีอยู่ ไม่ใช่ตามที่เขาไม่มี ก็คือพระเจ้ารับตามที่มีอยู่ ไม่ใช่รับตามที่เขาไม่มี หมายถึงว่าไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะมาถวายแด่พระเจ้านั้น เอาตามที่มีนั้น ประเด็นสำคัญในพระคัมภีร์ก็คือว่าการถวายนั้นน่ะถวายด้วยหัวใจรักที่มีต่อพระเจ้า สิ่งที่สำคัญก็คือว่าให้พระเจ้าสำคัญกว่าเงินทองในชีวิตของเรา และให้การถวายเป็นการสำแดงความสัตย์ซื่อของเราและความไว้วางใจในพระเจ้าที่เรามีต่อพระองค์ ดังนั้นการที่เรามีรายได้เข้ามาเนี่ยให้เราตั้งใจตั้งใจเลยนะครับว่าจะถวายสิบลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายหรือให้ไม่หักอะไรก็แล้วแต่ก็แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่เราตั้งใจจะถวาย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่องานของพระเจ้าเพื่อพันธกิจของพระเจ้าเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าอะไรเนี่ยเราให้เราตั้งใจแบบนี้เอาไว้ทีนี้พอเราเริ่มตั้งใจแบบนั้นใช่ไหมในภาคปฏิบัติเนี่ยบางทีมันทำไม่ได้ทำไม่ได้มันมันสมมติมีเงินเดือนแค่นี้เงินเดือนออกมาปุ๊บก็แทบจะหมดกับจ่ายค่าหนี้สินค่าต่างๆไปหมดแล้วนะไม่รู้จะเอาที่ไหนจ่ายยังไงแต่ให้เราเริ่มต้นจากหัวใจที่ตั้งใจก่อนแล้วถ้ามันทำไม่ได้จริงๆเนี่ยผมหนุนใจให้เราเริ่มจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก่อนก็ได้ก็ยังดีเท่าที่เราทำได้แล้วเราก็ทำอย่างสัตย์ซื่ออย่างเต็มกำลังโดยความคาดหวังตั้งใจว่าสักวันหนึ่งฉันจะทำให้ได้คือฉันอยากจะถวายสิบลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแด่พระเจ้าเหมือนอย่างที่คนในพระคัมภีร์ทำกันแน่นอนพระเจ้าไม่ได้บอกว่าต้องทำแบบนี้ถ้าไม่ทำจะถูกสาปอะไรไม่เราพ้นจากคำแช่งสาปแล้วแต่เพราะเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราเหลือเกินแล้วก็พระองค์วางแบบอย่างเอาไว้ในพระคัมภีร์เราก็เลยตั้งใจอย่างน้อยที่สุดเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับมาจะถวายแด่พระเจ้าแต่วันนี้สมมุติหัวใจก็มีแต่กำลังมันทำได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างสัตย์ซื่อเริ่มต้นอย่างสัตย์ซื่อแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเสมอสำหรับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ในแต่ละเดือนในแต่ละช่วงเวลาที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยแล้วก็ถวายแด่พระเจ้าด้วยเต็มใจอธิษฐานขอพระเจ้าทรงจัดเตรียมหนทางแล้วปลดปล่อยเราพ้นจากภาระหนี้สินต่างๆหรือทำให้มันน้อยลงแล้วก็ขอพระเจ้าเปิดหนทางที่เราสามารถจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถเพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตามที่เราปรารถนาแต่คือตั้งใจเอาไว้ไงตั้งใจว่าฉันจะถวายแด่พระเจ้าสิบลดแด่พระเจ้าเพื่อสำแดงความสัตย์ซื่อที่มีต่อพระเจ้าสำหรับบางคนเป็นสายแบบ แบบว่าใจเด็ดนะฮะก็ผมก็เชิญชวนท้าทายเช่นเดียวกันว่าคุณสามารถทำอย่างนี้ได้ก็คือว่าเมื่อได้รับเงินมาเงินเดือนมาเลยก็ได้ตัด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องสนใจอะไรจะให้กับพระเจ้าก่อนเลยแล้วที่เหลือค่อยมาบริหารจัดการให้มันเพียงพอแล้วจะพบความประหลาดใจว่าเฮ้ยคำนวณยังไงมันก็ไม่พอทางตามคณิตศาสตร์เนี่ยแต่ว่าทำแล้วมันพอเสมอเลยพระเจ้าจะมีหนทางต่างๆพระองค์จะขนาบตัวทำลายซึ่งทำให้ไม่ต้องเสียเงินที่ไม่จำเป็นต้องเสียแล้วก็พระองค์จะเปิดหน้าต่างแห่งฟ้าสวรรค์เทพรลงมาสามารถได้รับอะไรบางอย่างที่ไม่คิดว่าจะได้รับเนี่ยเข้ามาทดแทนเมื่อเราเริ่มตั้งใจสัตย์ซื่อกับพระเจ้าอย่างไรก็ดีก็เข้าใจสำหรับบางคนมันเป็นก้าวที่ใหญ่เกินไปที่จะต้องตัด สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรผมหนุนใจว่าแม้นทำไม่ได้จริงๆวันนี้ก็เริ่มจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ทำอย่างสัตย์ซื่อแล้วก็ขอพระเจ้าเปิดโอกาสให้มันสามารถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นสามเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดในที่สุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่าเมื่อเราตั้งใจมีหัวใจแด่พระเจ้าแล้วเริ่มลงมือทำนะพระเจ้าจะเปิดหนทางให้ซึ่งเราไม่เคยคิดมาก่อนดังนั้นหนุนใจนะครับว่าให้เราถวายแด่พระเจ้าด้วยความรักที่มีต่อพระองค์อย่างสัตย์ซื่อและพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อจะโปรดอวยพระพรและประทานสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตของเราไม่ขาดแคลนตลอดวันคืนชีวิตของเราครับ